53210โอเค
เดี๋ยวพี่จะ พูดถึงไอ้กฎระเบียบนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันจะมี ที่พี่ทำใน SVN นะในโฟลเดอร์ IT-CAT อ่ะเดี๋ยวจะ get ยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมีโฟลเดอร์ employee นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่อยากจะให้พวกเราดูก็คือมันจะมี2โฟลเดอร์คือโฟลเดอร์แรกคือ policy นะครับ policy นี่ก็คือเป็นกฎระเบียบของบริษัท ซึ่งเนี่ยพี่คิดว่า น่าจะมีหลายคนเคยเห็นแล้วใช่ปะตรงทีตรงเนี้ยแต่น้องมาหลังๆยังไม่ได้อ่านนะครับ ก็เอาไปอ่านก็ไปเปิดอ่านซะ นะครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างยังไงนะครับนะเรื่องการลาเรื่องอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือเรื่องแรกเรื่อง policy นะคราวนี้ ประเด็นต่อไปก็คือว่าพี่เนี่ยอยากจะ strict เวลาเรื่อง ไอ้ strict เรื่องการมาสายการลงเวลาแล้วนะครับ ลองดูเพราะว่า อย่างที่เราคุยกันว่าเราอยากจะให้เข้างาน8โมง นะครับแล้วก็เลิกก็คือจะได้เลิกเร็วหน่อยเลิก5โมงเย็นเมื่อก่อนเราแบบเข้า9โมงเนี่ยแล้วออก6โมงก็จะไม่ทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้โอเคเราเข้า8โมงเลิก5โมงคนอื่นก็น่าจะโอเคแต่ทีอาจจะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าออกมาเช้าหน่อยนะครับ ก็จะ strict หน่อย นะอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ โอเคอันนี้คือกรณีที่เข้ามาในออฟฟิศนะครับ ส่วนไปข้างนอกก็แล้วแต่ที่ว่ามันเป็นยังไงเนาะใช่ไหมครับ เหตุที่ strict เนี่ยเพราะว่าพี่อยากจะฝึกเป็นนิสัยทั้งพวกเราทั้งพี่เองนะว่าเรื่องการตรงต่อเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเวลาถ้ามาตอนเช้าบางทีพี่อาจจะประชุมเช้าอยากจะอะไรเงี้ยนะอาจจะนั่นได้นะครับ <coughs> โอเค อันพี่ strict เรื่องนี้แล้วนะครับ คราวนี้อันต่อไปนะครับเรื่อง การ นะครับการลา นะครับการลาก็เหมือนเดิมเราก็จะมีกฎระเบียบแล้วในนี้ถ้าเราไปอ่านนะครับว่าเฮ้ยใครจะลาได้เมื่อไหร่ยังไงบ้างนะครับ แต่วิธีการลาเนี่ยก็คือ ให้นะครับอีเมลนะจริงๆพี่มีรายละเอียดอยู่แล้วแหละว่าวิธีการลาเนี่ยลายังไง เมื่อก่อนเรามีแบบฟอร์มมีกระดาษอะไรต้องเขียนนะครับ ต้องละนะครับเสียเวลา นะก็บอกว่าเนี่ยให้พนักงานแต่ละคนเนี่ยอีเมลแจ้งหัวหน้า <coughs> ว่าจะลาประเภทไหน วันไหนถึงวันไหนเป็นเวลาเท่าไหร่ นะครับ ลาอะไรลากิจลา ป่วยลาพักร้อนอะไรก็ว่าไปนะครับ โดยจะต้องลาล่วงหน้ากี่วันตามกำหนด มันก็ลองไปอ่านดูมันจะบอกอยู่แล้วว่าลาเท่านั้นคุณจะต้องลาล่วงหน้ากี่วันอะไรยังไงนะครับ แล้วก็พอส่งเมลไปปุ๊บถ้าหัวหน้าเขาโอเคเขา approve ผ่านเนี่ยก็หัวหน้าเขาจะ reply เมลเนี่ยกลับไปยังแต่ละคนโอเคโอเคตกลงผ่านนะแล้วเขาจะ CC ไปที่ฝ่ายบุคคลซึ่งในที่นี้อาจจะเป็นก็คือ O นะครับ
ค่ะ
เพื่อ O จะเอาข้อมูลเนี่ยไปลง ไว้ใน Excel เพื่อรู้ว่าใครลาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็เนี่ยฝ่ายบุคคลเนี่ยจะไปลงก็ confirm แค่นั้นเองนะครับ ก็จบนะไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่คือเรื่องการลา คราวนี้ เอาทำเลย
อันนี้ปกติตอนเราลาถามเมลแล้วก็มีแอป
แต่เรามีแบบฟอร์มไงอันนี้ไม่ต้องละ
เออไม่ต้องหรอก
ก็พิมพ์ไปเลยว่าเนี่ยโอเคจะลาป่วยนะวันนี้ถึงวันนี้
เพราะแต่ละคนจะรู้ว่าวันลาของตัวเองอ่ะเหลือเป็นประเภทไหน ในบางเดือนหนึ่งเราลาได้วันหนึ่ง
ใช่ ครับซึ่งพี่จะเปิดให้ดูต่อไปนะครับคราวนี้เรื่องวันลาถูกไหมเมื่อกี้นะครับเราพูดถึงลาแล้วคราวนี้ที่บอกว่าเฮ้ยแล้วเรื่องลาของแต่ละคนอยู่ที่ไหนนะครับก็คือจะมีโฟลเดอร์ personal แล้วข้างในก็จะมีชื่อแต่ละคนนะครับสมมติเป็นของพี่นะครับ
ใครจะเห็นของใครของมันเท่านั้นใช่ไหมคะโอเค
เห็น ของมันเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เข้าไปดูโฟลเดอร์ leave เนี่ยนะครับมันก็จะมี leave ที่เป็น Excel ควบคุมอยู่นะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะบอกว่าอันนี้พี่ยกตัวอย่างตัวเลขนะ ปึ๊บนะ เงินเดือนเท่าไหร่นะ man day เท่าไหร่แล้วก็เนี่ยก็จะบอกว่าลาป่วยไม่มีใบรับรองแพทย์ลาป่วยมีใบรับรองแพทย์ ลาพักร้อนอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดอันนี้ลองไปดูแล้วกันพี่ว่าไม่น่าจะยาก
พักร้อน
ยากไหมหรืองงไหมนี่แบ่งเป็น
ยาก
ยากจะมาเอางั้นจะอธิบายฟัง
อธิบายก่อนอธิบายก่อน
แบ่งเป็นรายเดือนใช่ไหมครับแต่ละเดือนโอค่อยสรุปเป็นรายเดือนแล้วก็จะใส่ detail ว่าแต่ละวันสมมติว่าอ้าวเดือนเนี้ยสิงหา กันยาจะลาตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่5ใช่ไหมครับตั้งแต่3ถึง5ประเภทไหน
ค่ะ
นะครับลากี่วัน
อ่า
ก็ว่าไปใช่ไหม
มาถึงเดือนกันยา
แล้วก็มาใส่เดือนกันยาสมมติเดือนกันยาเนี่ยทั้งเดือนเลย ลา พักร้อนเนี่ย3วันใช่ไหมก็ใส่ลีฟไป3วัน
ค่ะ ใส่สามค่ะ
ก็จบ
เดือนอื่นๆไม่เคยลาเลยถ้าสมมติว่าลา10
นะครับ
วันแล้วคะ กันยา
ถ้าสมมุติว่าพี่ไม่เคยลาเลยใช่ไหม
อ่า อ่า
คือถ้าไม่เคยลาเลยเนี่ย เราจะเห็นว่า เนื่องจากว่าระบบของเราเนี่ยเราให้วันลาเนี่ยนะครับเดือนละ1วันและสะสมไปเรื่อย จนครบ12วัน ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเฮ้ยอยู่ๆมาเปิดมา มกราเนี่ยจะลา3วันถามว่าลาได้ไหมลาได้แต่คุณจะต้องโดนหัก2วัน
ค่ะ
หักเงิน2วัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เดือนต่อๆไปสิทธิ์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดเอ้ยลามกรา3วันแล้วต่อไปไม่ลาสุดท้ายวันลาจะเหลือเงินก็จะโดนคืนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับโดนคืนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะจริงเราก็ลาล่วงหน้าได้แต่ว่าจะโดนหักเงินไปก่อนแค่นั้นเองแต่ถ้าลาตามสิทธิ์สมมติที่บอกว่าเนี่ย พี่ไม่ลามาเลยแล้วบอกว่าเดือนกันยาเนี่ยพี่ลา3วัน
กรอกให้พี่หน่อยอีกช่องนึง
สรุปมาแล้ว
ลีฟ
กรอกช่องนึง
ขอโทษตายละ3วันใช่ไหมครับ ปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะคำนวณให้เลยว่าเอ้ยจริงๆของคุณจะเหลือ6วันละใช้ไป3วัน ใช่ไหมก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ลาเกิน เนี่ยดันลาไป9วันในเดือนนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะ เหลือ0มันได้9วันพอดีต้อง10วัน ถึงจะติดลบ ใช่ไหมเนี่ย ใกล้ติดลบแล้ว นะครับพอติดลบเนี่ยทำยังไงจริงๆแล้วมันไม่ควรจะติดลบเวลาที่โอกรอกอะเวลาที่ลาก็จะรู้เลยว่าอ๋อจริงๆติดลบไม่ได้หรอกเขาต้องลาเนี่ยแค่9วัน ส่วนอีก1วันเนี่ย คือลาแบบที่บริษัทไม่จ่ายตังค์ ใช่ไหมครับก็จะไปกรอกตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่อง สิทธิ์วันลาก็จะไปเหมือนเดิมนะส่วนลาที่เกินมันอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะติดลบไม่ได้
แต่ละคนให้ดูเท่านั้นเนาะโอเป็นคนกรอก
ใช่จริงให้ดูเท่านั้นว่าสรุปว่าถ้าเกิดไม่ตรงจะได้ทักท้วงไว้
อ่า อืม
มันอะไรเป็นอะไรไม่ตรงหรือเปล่านะ
เพราะว่าเรากรอกตามเมลเนาะ อืม
โอเค
มันเกิดใคร
นะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือเรื่องการลา
ค่ะ
นะอันนี้คือเรื่องลงเวลาเนี่ยเขาก็จะลงให้อยู่แล้วทุกคนนะคนก็เข้ามาดูเรื่องการลาก็ไม่น่ามีอะไรนะคราวนี้ เรื่องถัดมานะครับ พี่อยากจะให้พวกเราเนี่ย เอาเรื่องอันนี้ก่อน หลักฐาน แล้ว ประวัติพนักงาน พร้อมกับ เนื่องจากว่าของเราเนี่ยมันพี่ไม่ได้มีเวลาดูสักทีก็อาจจะไม่ค่อยเป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้มันเรื่องงานบุคคลมันมีระบบเนี่ยก็คือพี่จะให้โอเนี่ยเขา เก็บหลักฐานจากพวกเรานะครับซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เคยให้มาหรืออาจจะให้มาแล้วคือหนึ่งก็คือประวัติพนักงาน นะครับประวัติพนักงานเนี่ยพี่มีไฟล์ Excel อันนี้แต่ละคนเดี๋ยวก็โอก็ส่งให้แต่ละคนแล้วก็กรอก ข้อมูลแล้วกันรายละเอียดส่วนบุคคลที่อยู่ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ถามมากัน นะครับแต่พวกเนี้ยนะนี่คือประวัติบุคคลแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนน่าจะมีแล้วสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาวุฒิการศึกษาเนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยให้พี่กันใช่ไหมเขามีวุฒิอะไรบ้างเนี่ยบอกว่าวุฒิป.ตรีเป็นต้นไปไม่ว่ามีกี่วุฒิก็ตามนะถ้าใครมีป.โทก็เอามานะครับ รูปถ่ายนี่เราถ่ายกันใหม่เลย นะครับเอากล้องเอาอะไรถ่าย แล้วก็สมุดหน้าบัญชีนี่ก็น่าจะมีแล้วเนาะ เอกสารผ่านอาหารนี่ผู้ชายนะก็ต้องมีต้องหามาให้พี่นะแล้วก็พวกเอกสารสัญญาจริงเราเคยเซ็นสัญญากันอยู่แล้วใช่ไหมครับบางคน ไม่เคยเซ็นใช่ไหมโอ
ใช่
ก็ทำให้เซ็นย้อนหลังซะทำสัญญาขึ้นมาซะ
ปุ้ยยังไม่เคยเซ็น
โอเคไหมโอ้ยเอกนั่นแหละ
อืมปุ้ยเอง จะได้เป็นแบบนี้แหละตามเนี้ย
นะ โอเคอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
เอกสารนี้เดี๋ยวโอเป็นคนส่งให้ใช่ไหมคะไฟล์นี้
น่าจะเคลียร์ ใช่เดี๋ยวโอเป็นคนส่งให้แล้วก็เก็บรวบรวมแต่ละคนนะครับ
เออ ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
จบนะมีใครสงสัยอะไรไหม มี
รูปเดี๋ยวเราก็ถ่ายแอปกันเอา
นี่ไง
เออ
มี
ถ่าย
ฉากหลังไม่เอา
background มีอยู่แล้ว นะครับอันนี้คือแบบฟอร์มประวัตินะครับเอาละ
เอารูปปัจจุบัน
อันนี้ คราวนี้จะเป็นเรื่องไอ้นี่หน่อยก็คือเรื่องการลง
อืม
time sheet นะครับ
ไม่ยาก
time sheet นี่คืออะไร <coughs> time sheet ก็คือการลงเวลาทำงาน นะครับ <coughs> อันนี้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้พี่อยากจะ track เรื่องทั้งเวลาทำงานและเรื่อง cost ที่บริษัทจ่ายให้ได้เว้ยจ่ายไปเนี่ย มันให้พนักงานแต่ละคนไปเนี่ยแล้วแต่ละคนทำงานอะไร เพื่อมันให้มันถ่ายโอนเป็นต้นทุนแต่ละโปรเจกต์อ่ะวันนี้ทำ MA นะ MA ทั้งเดือนเท่าไหร่ ปรากฏว่าจริงๆทำ MA ไปแม่งทั้งเดือนเลย แต่ว่าพอเงิน ที่รายได้จาก MA มาไม่คุ้มอะไรเงี้ยใช่ไหมบริษัทจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ มันก็จะมี Excel ที่เป็น Time Sheet ให้พวกเราลงนะครับ Time Sheet 1 ไฟล์เนี่ย จะมีข้อมูลให้กรอก 1 เดือน นะ1เดือนนะครับ1เดือน แต่ว่าพี่อยากให้เราส่งให้พี่ทุกสัปดาห์ คือ 1 เดือนนี่แหละ แต่กรอกสัปดาห์นี้ก็กรอกกรอกเสร็จก็ส่งนะครับ พอสัปดาห์ต่อไปก็เอาไฟล์นั้นไปกรอกต่อแล้วก็ส่งนะครับ ทุกสัปดาห์มันจะได้ไม่เป็นดินพอกหางหมูเพราะถ้าเกิดให้ส่งเลยทีเดียวสิ้นเดือนเนี่ย รับรองคือส่วนใหญ่จะไม่กรอกทุกวันงั้นก็จะลืม นะครับ ก็จะลืมนะทีนั้นก็คือส่งให้พี่ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ก็คือไม่เกินวันจันทร์ นะครับ ไม่เกินวันจันทร์ก็ต้องส่งแล้วเพราะฉะนั้นในวันศุกร์เนี่ยก็ต้องนั่งกรอกละ นะครับ คราวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในเนี้ยมีอยู่ 4 แท็บนะในไฟล์เนี่ยมีอยู่ 4 แท็บนะครับ พี่จะส่งไปให้ก็คือทุกต้นเดือนเนี่ยพี่จะส่งไฟล์นี้ไปให้ นะครับ ว่าให้ทุกคนแหละโดยเป็น template ของแต่ละเดือนเพราะว่าหน้าตาแต่ละเดือนวันที่อะไรมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ก็เป็น time sheet นะเดือนปีอะไรเดือนอะไรนะครับ week ที่เท่าไหร่นี้พวกเราก็ต้องเปลี่ยนชื่อส่งพี่ครั้งแรก week ที่ 1 ก็ต้องเป็น1นะครับ แล้วก็ใส่ underscore ชื่อของตัวเองสราวุธธีรพงศ์แล้วก็ว่าไปนะครับ ก็ส่งมาให้พี่ โอเคนะครับ คำว่า week เนี่ยหมายความว่าอย่างเดือนเนี้ยโอเค week แรกก็คือวันที่2ใช่ไหมวันที่2ก็คืออ่ะวันที่2ถึงวันที่7ใช่ไหมนี่คือ week แรกถ้าสมมุติว่า บังเอิญว่าต้นเดือนเนี่ยมันตรงกับวันพุธวันที่1ใช่ไหมครับเพราะนั้น week แรกก็คือ ก็ต้องเป็น 1 2 3แค่3วันพุธพฤหัสศุกร์อย่างเงี้ยนะครับ week สุดท้ายสมมติว่า สิ้นเดือนเราจะจบที่วันอังคารเป็น 30 31เนี่ยนั่นก็ถือว่าเป็น1 week นะครับ เพราะนั้นบาง week ที่มันค่อมเดือนมันก็ต้องมีการส่ง Timesheet 2ครั้ง ถูกไหมนะครับเอาละ พอพี่ส่ง template ไปให้นะครับ แต่ละคนก็กรอกชื่อตัวเองใช่ไหมกรอกเงินเดือนตัวเองรู้แล้วเงินเดือนเท่าไหร่ นะครับกรอกพวกสีเขียวนี่คือเอาไว้กรอกนะสีอื่นไม่ต้องกรอก ประกันสังคมเราโดนหักเดือนเท่าไหร่ ภาษีหน้าที่จ่ายหักเท่าไหร่บางคนไม่หักบางคนโดนหักนี่ถามโอแล้วกันว่าแต่ละคนโดนเท่าไหร่
เออเดี๋ยวบอกให้นะ
นะครับ กรอกแค่สีเขียวนะหน้าชีตแรกนะครับ ชีตต่อมานะครับ อันนี้คือ สนใจเวลา มาทำงาน นะครับ เวลาเข้างานออกงานนะครับ คือเข้างานออกงานเนี่ย อย่างที่พี่บอกว่าถ้าเกิดว่า
นะ
ในออฟฟิศ คือเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศนะครับอ่ะสมมติว่าอาจจะ7 โมง 55ใช่ไหม ออกตอน 17:35อย่างเงี้ยนะครับ ก็กรอกไป นะมันก็จะเนี่ยมันก็จะตรงแล้วมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ให้เลือกว่าของเรามาคือปกติก็คง normal ถูกไหม
ค่ะ
นะครับนี่ต้องเลือกพี่ด้วยนะโอเคสถานที่เดี๋ยวพี่บอกให้ว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
ออฟฟิศใช่ไหมนี่ตอนนี้เข้าออฟฟิศก็มีปัญหาอะไรเนาะนะครับ
อืม
ถ้าไปข้างนอกคราวนี้ไปข้างนอกบางที
ไปข้างหลัง
เข้าไป9โมงเงี้ยนะ9โมงโอเคนั้นพี่มีปัญหาแต่ก็พี่ขอให้ใส่ไปเลยว่า เป็น8โมงนะครับแล้วออกเราอาจจะออกก่อนได้ก็ได้แต่นี้กรณีข้างนอกนะ ก็ใส่ไปเลยว่าตรงๆนะครับก็แค่นั้นเอง นะครับแล้วก็เป็น normal เหมือนกัน
ออกไปข้างนอกด้วย normal
normal เหมือนกันก็คือปกติของเราอันนี้ไป
เหมือนกันอ๋อ
อะไร
กรมที่ดินเอออนามัยเนาะ
D D O L ก็ได้อ่ะนี่คือปกตินะครับคราวนี้
อืมอืม
ถ้ากรณีที่วันนั้นมาออฟฟิศแต่ว่ามาสาย มา8โมง20นะครับแล้วออก 7อันนี้ไม่ได้สนใจนะว่าออกก็ไหนนะเนี่ยมันก็จะแดงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ต้องเลือกเป็น late ใช่ไหม
ค่ะ
late นะครับ อันนี้คือ late ถ้ากรณีลา โอเค จะลาครึ่งวันหรือลาสมมติลาครึ่งวันก็ได้ลาครึ่งวันก็คือเราอาจจะบอกว่าเรามา 13:00 นะครับแล้วอันนี้เป็น 17:20นะครับ4ชั่วโมงไม่เป็นไรนี้บอกว่าเป็นอะไรลาป่วยใช่ไหมลาป่วย มันจะมีอะไรบ้างลาอันนี้ลา sick leave with note ก็คือลาป่วยที่มีใบรับรองแพทย์ นะ sick leave without note ก็คือลาป่วยไม่มีใบรับรองแพทย์ annual leave ก็คืออะไร ลาพักร้อน leave without pay ก็คือลาพักร้อนนั่นแหละแต่ว่าแบบ
เสียเงิน
เสียเงินอ่ะนะครับ personal leave คือลากิจนะ
อืม
absent คือขาด
อืม
อันนี้ขาดเลยนะครับ late ก็คือ late นะแต่ว่าอันนี้คือเราลาเมื่อเราลาป่วยมีใบรับรองแพทย์ไม่มีใบรับรองแพทย์ก็ได้
เอเซนมาก่อนย้อนหลังนะพี่
แล้วอันนี้ลาเท่าไหร่ลาครึ่งวันใช่ไหมครึ่งวันใส่เลย
อ่า
0.5 day อย่างนี้นะ
อืม อืม
ใส่อย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือกรณีลาป่วยเพราะฉะนั้นเวลาที่ส่งให้พี่แต่ละอาทิตย์พี่จะเห็นแล้วว่าโอเคเอ้ยนี่มันแดงโอเคมันสายถูกต้อง เฮ้ยอันนี้มันแดงแต่ว่าเอ้ยมันลาครึ่งวัน ถูกไหมนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ โอเคสมมติอันนี้ลาแม่ง1วันเลย ถ้าลาทั้งวันก็ อาจจะ leave without pay ใช่ไหม1วัน ใส่ไปเลยอย่างนี้ นะครับอันนี้คือก็ไม่ต้องลงเวลาถูกไหม คราวนี้พอใส่อย่างนี้ไปแล้วปุ๊บนะครับ ตรง summary เนี่ย นะครับเขาก็จะคำนวณให้เลยว่าเดือนเนี้ย เดือนเนี้ยกันยา30วันเป็นวันหยุด10วัน ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ใช่ไหม นะครับ แล้วก็เป็นถ้าเป็นวันทำงาน20วัน แล้วเราลา with pay คือลาป่วยครึ่งวันเห็นไหม leave without pay อีก1วัน เนี่ยมันก็สรุปมาให้เลยว่าเนี่ย sick leave เท่าไหร่นะ leave เท่าไหร่เนี่ยแล้วก็โดนหักเงินไปเท่าไหร่ใช่ไหมหักเงินไปเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เราใส่เงินเดือน แค่10,000เดียวสมมติใส่เป็น20,000นะเพิ่มขึ้นใช่ป่ะเพิ่มขึ้นในวันไม่ทันดู
เพิ่ม
ก็จะโอเค
เพิ่ม
นะครับเนี่ยก็จะมันก็ summary ให้เพราะนั้นพี่ดูนี่ก็พี่เห็นละsummary เป็นเท่าไหร่ยังไงนะครับ เพราะนี่คือการลงชีตแรกเรียกว่า time attendance
สั่งข้าวเผื่อพี่กับช่างได้ไหม
ช่าง
time attendance นะครับ นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ สงสัยไหมอันนี้
ไม่ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวอาทิตย์แรกเราลองใส่ก่อนไม่เข้าใจเพราะมันถามพี่โก้นะ เราลองไปใส่ก่อน
โอเคแล้วก็ weekend holiday นี่เป็นอะไรนี่พี่เป็นคนเลือกอยู่แล้วเนาะพี่เลือกมาให้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ปึ๊บโอเคอันนี้ชีตที่2นะครับ time attendance ไม่ได้ปัญหาอันต่อไป time sheet นี่คือลงเวลานะครับ ลงเวลาเนี่ย คือ1วันเนี่ยพี่จะให้มา3 โล นะครับซึ่งคิดว่าคนวันหนึ่งอ่ะไม่น่าทำงานเกิน3อย่าง แต่ถ้าทำงานเกินจริงก็ไปโมเมเป็นวันอื่นก็ได้นะครับ คือตรงเนี้ยพี่ไม่ได้ซีเรียสว่าเวลาหรือว่าไอ้คุณเข้ามาแต่7โมงเลยออก6โมงคือทำงาน10ชั่วโมงแล้วลงนี้10ชั่วโมงอ่ะไม่เอา เอาแค่วันละ8นะครับถ้าลาไป ครึ่งวันก็คือไปหายไป4แล้วคือลงวันนั้นแค่4โอเคไหมไม่สนใจที่เกินหรือว่าขาดนะครับ โอเคมาสายเนี่ยก็ถือว่า เข้ามาก็เต็ม8ชั่วโมงเหมือนกันในการลงวันนี้นะครับที่การลงคืออ่ะใส่อะไรใส่โปรเจกต์นะครับคราวนี้ชื่อโปรเจกต์เนี่ยเราก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษละกันสั้นๆเนาะอย่างอนามัยก็
ค่ะ
DOH อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็ลองใส่มาก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าไหนที่เราไม่ตรงกันเราจะปรับจูนอีกทีหนึ่งว่าไอ้ต่อไปนี้โปรเจกต์นี้ใช้นี่นะ
ค่ะ
ครับ สมมุติพี่บอกว่าในวันที่3เนี่ยพี่ไป ที่ดิน อนามัย ไปเลย8ชั่วโมงนะครับ detail เนี่ยพี่ก็อยากให้กรอกเล็กน้อยว่า
ทำโรงเรือน
อะไร อะไรเงี้ยนะครับนิดหน่อย
อะไรเงี้ยป่ะ อืม
ๆวันที่2ไปอนามัยอีก
วันที่สามใส่โลเดียวก็ได้ว่าทำงานอย่างเดียว
ใช่ วันที่5เนี่ยครับ มดไป LECS 4ชั่วโมง ไปของกรมที่ดิน
ทำอยู่ออฟฟิศนี่แหละนั่นน่ะ
4 ชั่วโมงนะครับก็ใส่ละเอียดนะ
สองอันนั่นน่ะ
เมื่อใส่ไปแล้วปุ๊บนะครับ ตรงเนี้ยเราไม่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ นะครับ ต้อง จริงๆมันมีวิธีการอัปเดตตัวข้อมูลตรงนี้ก็คือ ถ้าอยากจะเห็นนะ
อืม
คลิกนะครับ แล้วก็ตรง design ตรงนี้ตรง list เนี่ยตรง option เนี่ยแล้วกด refresh เนี่ยนะครับก็จะดึงข้อมูลมาให้
อืม อืม
นะครับ ว่าเอ้ย
ต้องเอาเมาส์ไปวางก่อนใช่ไหมพี่
ต้องไม้วางตรงนี้นะ
อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่า เอาใหม่ ECS อันนี้อีก8ชั่วโมงนะครับ จริงๆแค่
ไม่เป็นไร
เซฟนะครับ แล้วปิด แล้วเปิดใหม่ เนี่ย มันก็จะอัปเดตแล้ว
อืม
ใช่ไหม นะครับอัปเดตละเท่าไหร่ จบ
ที่พี่โก้อันนี้ให้ถามได้ยังคะ
อ่ะถามเลยอ่ะชิ้นนี้เสร็จละ
ที่บอกว่า10 ชั่วโมงค่ะสมมติว่าอย่างถ้าโอมาทำงาน7:30โอออก6 โมง
ไม่สนใจที่ไม่สนใจ
ไม่สนใจแต่หมายถึงว่าในหน้ากล่องก็คือเป็น7:30ถึง6
ใช่
โมง หรือว่าต้องเป็น 5 โมงตอนเย็นคะ
หน้านี้เหรอหน้าไหน
หน้าตอน
Time attendance
ทำให้แทนนั้นนะ คะ
Time attendance กรอกตามจริง
7:30 ถึง6
กรอกตามจริง
โมง
เออ กี่ชั่วโมงไม่รู้แหละใช่ไหมกรอกตามจริง
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ใน time sheet เนี่ยคือรวมกันแล้วแต่ละวันเนี่ยคือ1วันก็คือ8ชั่วโมง
เอาให้มันได้แปด
เออ ไม่ต้องแบบ เอ้ย กูมาทำงาน10ชั่วโมงก็ใส่แบบ8บวก2อะไรไม่ได้ เดี๋ยวโปรแกรมพี่งง
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เข้าใจป่ะ
อ่า
เออ โปรแกรมพี่ไหมครับ
อ๋อ อืม
รู้สึกว่านิ้วพี่จะผิดว่ะ นี่มันมีรวมชั่วโมงด้วย
ค่ะ น่ารวมชั่วโมงต่อวิกอะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ มันหายไปอันหนึ่งเท่าทีนะ เนี่ยนะครับ ไอ้กราฟพี่ก็เลยเจ๊งนะไม่เดี๋ยวพี่แก้ให้ใหม่นะครับ แต่เนี่ยมันจะมีรวมด้วยว่าเอ๊ะแต่ละโปรเจกต์กี่ชั่วโมงนะครับ cost เนี่ยกี่บาทเปอร์เซ็นต์ซึ่งจริงถ้าเรากรอกครบเนี่ยเราจะเห็นนะว่าเงินเดือนที่พี่จ่ายให้พวกเราไปเนี่ย มันไปเป็นของโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์กี่บาทยังไง นะครับ อันนี้คือทางฝั่ง Time Sheet พอลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะดึงข้อมูลมา ตรงนี้อัตโนมัติให้พี่เห็นเลยว่าเนื่องจากเรากรอกไม่ครบเนี่ย cost จะติดลบอยู่ นะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก อันนี้เป็น summary ที่พี่เห็นนะครับ คราวนี้ฝั่งถัดไปอันสุดท้ายคือ expense expense คือค่าใช้จ่ายที่เราไปลงใน account กันตอนนี้
ค่ะ
นะครับ ต่อไปคือไม่ลงใน account แล้วให้มาลงในนี้ นะครับ ก็จะได้เคลียร์เงินได้ง่ายขึ้นก็คือใส่ไปวันที่เท่าไหร่ในเดือนนั้นนะครับ โปรเจกต์อะไรโปรเจกต์ก็เหมือนกันละ L นะครับ type เนี่ยมี ตอนนี้พี่นึกออกมี3อย่าง food ก็คืออาหารที่เราจ่ายค่าข้าวใช่ไหม travel ค่าเดินทางแท็กซี่รถเมล์อะไรก็ว่าไป other คืออื่นๆนะครับสมมติว่าอันนี้ แท็กซี่ เท่าไหร่120อย่างนี้นะครับ แล้วก็ แล้วใส่วันที่พี่ด้วยนะ นี่ travel เหมือนกันอาจจะเยอะใช่ไหม
ไม่บอกแท็กซี่ไปแท็กซี่มาเลยเหรอแท็กซี่คิดรวมที่พาไปกลับเหรอคะ
ก็ให้มีนี่ละกันว่าครับอะไรเงี้ยนะ ให้ดูเข้าใจอะเพราะว่าไม่ใช่ว่ามาคลุมเครือแต่ไม่เป็นไรหรอกกรอกมาเหอะเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ดูแล้วให้มันคลุมเครือพี่ถามไปนะเฮ้ยนี่มันค่าอะไรวะทำไมมันเยอะจังอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้ามันอยู่ในภาวะที่ปกติพี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร เอาเนี่ยเอาแม่งใส่ตัว
110 บาท ไปอย่างเดียว
500
ไปกลับ220
สมมตินะครับเนี่ย นะก็จะกรอกแบบนี้นะครับอันนี้มันไม่ขึ้นอะไรเหมือนกันอย่างที่พี่บอกนะถ้าเกิดว่า จริงมาอัปเดตได้แต่ว่า นี่ละกันเนี่ยนะครับก็จะขึ้นคอร์สมาให้ละ นะครับ ตามโปรเจกต์เท่าไหร่นะตามนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็กรอกไปไม่มีอะไรพี่เอาไว้ดูเฉยๆแต่ว่าถ้าเราอยากดูก็สามารถดูได้ใช่ไหม แล้วก็พอมันจะดึงมาใน summary เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเอ้ยเป็นยังไงนะครับคืออะไรคือ เรื่องของเรื่องเนี่ยตอนปกติพี่โอนเงินเดือนเนี่ยต่อไปเนี้ยเงินเดือนเนี่ยนะครับพี่จะ fix ให้เข้าวันทำงานสุดท้ายของเดือน นะวันทำงานสุดท้ายของเดือนนะครับ มันก็จะเป็นเงินเดือนใช่ไหมของเราแล้วหักค่าประกันสังคมเท่าไหร่นะครับหักหน้าที่จ่ายเท่าไหร่แล้วเป็นเงินที่พี่จะโอนให้ในแต่ละเดือนนี่เข้าแบบ payroll ใช่ไหมแต่คราวนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยพี่อยากจะโอนตามไปนะไม่เกินวันที่5ของเดือนนั้นใช่ไหมแต่เราคุยกันนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราไม่ได้ลาแบบที่โดนหักเงินเลยตรงนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมนะครับตรงค่าใช้จ่ายที่เราสำรองไปสมมติว่า620เนี่ยแสดงว่าพี่ต้องโอนตามไป620ถูกไหมนะครับในแต่ละเดือน นะครับแต่ละเดือนนั้นๆนะโอเค นี่คือเรื่องของการโอนเงินก็จะโอนอย่างนี้นะครับคราวนี้เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับตรง expense เนี่ยปกติตอนนี้ทุกคนจะมีเงินคงคลังอยู่ในมือ เท่าไหร่
2,000
2,000 เอกมียังวะ ยังไม่มี
ยัง
เอกยังไม่มีเดี๋ยวพี่จะให้นะครับ 2,000 ก็คือนั้นต้นเดือนเนี่ยเหมือนกับทุกคนมีเงิน 2,000 ถูกป่ะพอถึง ใช้ไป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 ปุ๊บใช่ไหม ถ้าเกิด ใช้ไปแล้วนะครับดูแล้วมันจะไม่พอให้บอกเลยพี่จะเอาเงินให้อีก นะครับไม่ต้องรอให้ติดลบ นะครับไม่ต้องรอให้ติดลบนะ ก็จะเอาเงินอีกไปแล้วก็เราก็มากรอกนี้ว่าจริงเรามีเงิน advance อยู่ในก้อนของเราเท่าไหร่ใช่ไหมครับ สมมุติว่า ให้ไปแล้วนะครับ กรอกไปกรอกไปพอถึงสิ้นเดือนนะครับพี่ก็จะ โอนเงินที่จ่ายไป กลับเข้ามาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินคงคลังทุกคนก็จะลดเหลือ 2,000 เหมือนเดิม นะครับในแต่ละเดือนก็คือในอนาคตไม่แน่แต่ละคนอาจจะ มากน้อยแตกต่างกัน ใช่ไหมครับบางคนเอ้ยอย่างทีออกไปข้างนอกบ่อยๆอะไรเงี้ยมีค่าแท็กซี่มีค่าอะไรต้อง advance เยอะเงินคงคลังอาจจะเป็น 3,000 4,000 ก็ว่าไป ใช่ไหมครับอะไรประมาณนั้นอ่ะอุ้ยอยู่ ออฟฟิศจ่ายค่าข้าวเยอะอะไรเงี้ย 2,000 จะไม่พออะไรทำนองนั้นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค โอเคไหมอันนี้คือการลง เรื่อง Time Sheet
ค่ะ
ใครสงสัยอะไรไหม ก็คือว่าสรุปว่า พี่จะส่ง template ให้นะครับ ต้นเดือน ปุ๊บนะครับมาแต่ละ week ทุกคนก็ลงแล้วก็ส่งให้พี่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเองอ่ะ ts week 1 underscore ธีรพงศ์อ่ะ save ก็ส่งมา week 2ส่งมา week 3ส่งมานะครับพอ week สุดท้ายนะครับคือสุดท้ายของเดือนแล้ว มันก็จะมี summary ใช่ไหม summary ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับซึ่งพี่ก็จะเอาไว้ในโฟลเดอร์ เมื่อกี้ชื่อใช่ไหมก็จะมีโฟลเดอร์ time sheet ก็จะเห็นของเดือนนั้นๆนะครับแต่ละคนก็สามารถเข้ามาดูแต่เข้ามาดูจะแก้ไม่ได้อยู่แล้วในนี้นะครับแต่ละคนจะดูได้อย่างเดียว
อืม อืม อืม
ก็จะเห็นว่าเอ้ยโอเคสรุปว่ายอดเงินที่พี่โก้จะต้องโอนให้เท่านี้เงินเข้าถูกต้องหรือเปล่าใช่ไหมแล้วโอนมาวันหลังเนี่ยเท่านี้ถูกต้องหรือเปล่า ใช่ไหมก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับ โอเคมีใครสงสัยไหม
นี้ก็ไม่ต้องกรอกใน IOM แล้ว
ไม่ต้องละ IOM ไม่ต้องลงเวลา Account ไม่ต้อง
IOM แอคเขาก็ไม่ต้องทำ ไม่ได้เห็นภาพดีนะพี่โก้ทำเนาะ
ครับ
มันเห็นเป็นภาพกราฟเป็นภาพอะไรอยู่ว่า เออนี่ดู
โอเค
ภาพมันดีอยู่แล้วแหละแต่เวลากรอกมันจะมีเวลา
ไม่ออก อืม เออ
เฮ้ย
ตอนเย็นก็จบ
จะระลึกชาติทันหรือเปล่า
ในไงต้องอาทิตย์เดียวไงพี่บอกห้
เออ
อ่า
ามเก็บไว้นาน
ตอนเย็นกลับไปกรอกก่อนเลย
เนี่ยมัน โอ้ทำอะไร
แต่คนทำโปรเจกต์เดียวไม่ค่อยมีปัญหาไอ้คนทำหลายโปรเจกต์
ทำงานเสร็จ โอ้เนี่ย
ระลึกชาติ
<laughs> เริ่มใช้แต่วันนี้มันจะได้เริ่มต้นอาทิตย์
นะ เริ่มใช้ตั้งแต่ทีนี้เป็นต้นไปเดี๋ยว
อืม
นี่ไงวีคแรก
พี่ส่งไฟล์ให้
ใช่เอาเริ่มเลยลองกันใช้มันมีแค่เราเอง
คราวนี้เดี๋ยวฟอร์มอันนี้เดี๋ยวก็ลองไปดูว่า เราใช้ถ้าเกิดติดอะไรเนี่ยไอ้นี่ให้พี่ด้วยนะ report bug ให้ด้วยนะ เอออันนี้มันติดขัด
ส่งเมลมาบอกกันเนาะ
นู่นนี่นั่น
อืม โอเคแล้วจะไปไม่ได้บอกอีกสั่ง
โอเคจบ
โอเค